ไม่อะไรอ่ะ
มดลูก
สวัสดีค่ะ
อ๋อเหรอ
วันนี้มา
อ๋อโอเค
สวดมนต์นะคะ
เนี่ยเห็นไหมสวยกว่าเดิมเห็นปะ
ใช่ อันนี้รูปนี้ป้าไม่มี อันนี้มาถ่ายมาตอนนี้นี่ไง
มาที่วัด ที่
ได้ไปทำใหม่ไปถ่ายใหม่ไปไปนั่งถ่ายใหม่
วัดไทยไอซ์แลนด์ค่ะ
สวยนะเสื้อสีฟ้า
ใช่โดดเด่นดูดี
สวยหมดแหละกล้องทุกกล้องสวยหมด
อืมแกน่ารักเลย
ตัดเองนะเนี่ย
กล้องเมืองนอก
นะเอาหนูว่าตัดเอง
ตัดเอง
เอาจริงนะอะไรก็เมือง
ตัดเองเหรอ
ต่ำลงหน่อยนึง
นี่
มาว่าตัดเสื้อผ้าขายเหรอ
ของอะไรก็ช่างสมมติว่าไม่ไม่ต้อง rebrand นะ
ต่ำลงหน่อยนึงมันสูงเกิน
ไอ้แว่นอะไรก็ได้ที่เราซื้อตามทิปก่อนนี่นะ
จับที่นึง
โอ้ยอะไรก็ได้ของนอกหมด มาจากนอก แย่งกันลูกหลาน อะไรก็มาจากนอกหมด
ดีใจเนาะเจอพี่วันตั้งนานไม่ได้เจอกันนะ
มาวัดสิเจอมาวัดก็เจอ
เหมือนเดิมไม่แก่เลย เหมือนเดิม
ประมาณถอยหลังไปมันจะได้เยอะ
ก็ไม่ได้มาทุกวันหรอกวัดก็มาวันธรรมดาแหละมาแบบนี้ก็มา
เก็บได้หมด เออ
มันก็เห็นหมดเลยนะ
เดี๋ยวเราค่อยถ่ายทีหลังก็ได้นะ
อ่าเห็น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 
ป้าพรุ่งนี้เหรอ
เห็นเห็น
ได้เห็นไหมทุกคนเลยเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
ทำพิธีสวดมนต์
เติมที่
เออเราไม่เติม
เห็นไหมต้องเติมสีสัน
ทำพิธีสวดมนต์
ไม่ได้เอามา
กันทุกคน
สุดแต่ใจ
วัดนะคะ
อย่าแก่แล้วแล้วอย่าแก่เลย
ไม่ได้ไม่ได้ เด็กไว้ก่อนแม่บอกไว้
สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี
สวัสดีค่ะช่องอัมพรiceland Channel นะคะ
ซึ่งวันที่
วันนี้ สวดมนต์ค่ะ
ยี่สิบสองมิถุนายนนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบหกห้าหกสิบห้า
สวดมนต์ไม่ค่อยดูรู้นะคะ
นะก็ครบรอบ
ต่าง
หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ใน
ไปขา
มรณาการเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์ห้าแผ่นดิน นะตั้งแต่อยู่ท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ห้า แล้วก็เป็นบุรพาจารย์สำคัญของวัดระฆังโฆสิตาราม ก็มีบุญญาบารมีที่สำคัญ นะการที่ได้ อัญเชิญรูปเหมือนเจ้าพระคุณหลวงปู่มาประดิษฐานที่วัดไทยไอซ์แลนด์ประเทศไอซ์แลนด์นี้ก็ ก็เป็น บุญเป็นกุศลของญาติโยมที่ จะได้กราบไหว้เป็นการบูชา แล้วก็อีกประการหนึ่งก็เป็นการทำบุญ วันชาติ เมื่อวานนี้ก็ครบรอบวันชาติประเทศไอซ์แลนด์ก็ครบรอบ เจ็ดสิบแปด ปีนะถ้าจำไม่ผิดนะ เจ็ดสิบแปด ปีที่ได้อิสรภาพ และเอกราชครบรอบ เจ็ดสิบแปด ปี เมื่อวานนี้ แล้วก็เป็นการปรารภการทำบุญ นะเมื่อวานนี้พระอาจารย์ก็เตรียมสถานที่ก็จะสมโภชอยู่แล้วนะก็ตั้งใจอยู่ นั่งอยู่ตรงโซฟานะก็นั่งเตรียมงานกับพวกโยม โยมตะโยมพรโยม อะไรอยู่ช่วยกันได้หลายคน ก็นั่งมองดูหน้าหลวงพ่อองค์ดำนะท่านก็นั่งแล้วก็ยิ้มอยู่นะ นะหลวงพ่อยิ้มเลยเอ๊ะ ก็เลยได้ นึกถึงว่า นะเราจะถือโอกาสนี้ในการที่จะได้สมโภชองค์หลวงพ่อท่านด้วย นะซึ่งประวัติหลวงพ่อองค์ดำนี้ก็ไม่ธรรมดา นะคิดว่า ท่านนี้จะมาอยู่ประเทศไอซ์แลนด์กับพวกเราอีกด้วยซ้ำไปนะอาจารย์พระครูท่านได้กล่าวไว้ นะมาอยู่ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว นะ ซึ่งก็อยู่ที่ร้านไหน นะอยู่ในทาวใช่ไหมอาจารย์อยู่ในทาว นะก็ไปอยู่ในทาวแล้ว นะ หลวงพ่อท่านไปอยู่ใน วัดวัดทาววัดผับวนารามมาก่อนเราแล้ว นะไปอยู่นานนะหลวงพ่อ นะก็ด้วย เป็น บุญกุศลอย่างไร นะซึ่งอาจารย์พระครูเจ้าว่าท่านก็ได้มีโอกาสไปนิมนต์หลวงพ่อมาแต่ท่านยังไม่มานะ นะหลวงพ่อท่านก็ยังไม่มานะยังไม่มาอยู่วัด ก็ด้วยความที่อาจจะต้อง มีโอกาสอันเหมาะอันควร นะเป็นโอกาสที่เลิกงามยามดีท่านถึงจะมานะก็ด้วยบุญญาบารมีนะมีคำหนึ่งอาจารย์ท่านบอกว่าคือจะพยายามไปหาวิธีไหนอยากจะได้หลวงพ่อมาอยู่วัดนะ จะไปอยู่วัดผับผับบาวนารามนี่ก็ไม่เหมาะนะ นะเป็นที่อโคจรนะไม่เหมาะกับหลวงพ่อไปนั่งสมาธิที่นั่นนะ นะเดี๋ยวเกิดนั่งไปนั่งมาเกิดอาการเมาค้างทำยังไง นะก็ปรากฏว่า นะอาจารย์ท่านก็หาวิธีการอยู่หลายๆทางด้วยกัน นะท่านวันหนึ่งท่านก็ได้ลองฤทธิ์หลวงพ่อองค์ดำนี้ท่านก็ พนมมืออธิษฐานจิตบอกว่าถ้าหลวงพ่อมีฤทธิ์จริงนะ นะถ้ามีฤทธิ์จริง นะถ้ามีฤทธิ์หรือว่าอยากจะไปอยู่วัดนะ ก็ให้หลวงพ่อหาวิธีการมาอยู่ที่วัดเองนะ นะเท่านั้นแหละนะมันก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกัน นะเป็นเรื่องที่แปลกก็ ก็มีเหตุนะมีเหตุว่านะมีญาติโยมที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็เห็น ความสำคัญของพระพุทธรูปหรือว่าหลวงพ่อองค์นี้มีเป็นพระที่สวยงามนะโยมนะเป็นพระปางมารวิชัย นะเป็นพระปางมารวิชัยแล้วก็ มีความสวยงามนะเป็นพุทธศิลป์องค์หนึ่งเลยแหละนะในการที่สร้างพระพุทธรูป นะก็มี คณะญาติโยมจิตศรัทธาจากโรงปาก็เห็นความสำคัญนะไม่ว่าหลวงพ่อท่านไปดลใจหรือเปล่าไม่แน่ใจก็ก็ไปคุยกับเจ้าของร้านนะปรากฏว่าเขาก็ให้ให้ หลวงพ่อองค์นี้นะก็คือเช่าซื้อนั่นแหละนะซื้อมาก็มาถวายที่วัดนี้รู้สึกว่าจะมา พอๆกับถึงถึงกับหลวงปู่โตนะน่าจะปีสองปีได้นะโดย